กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมเปี๊ยกอีกแล้วนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอยู่กับรถถังฟรีนะ รถถังฟรีเป็นรถถังเอ่อ M สี่สิบหก Patton KR นะครับ หรือว่าชื่อย่อมันคือ M สี่สิบหก KR นั่นเอง เอ่อ เจ้าคันนี้นะฮะเคยเปิดขายมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณ เจ็ด วันนะ แล้วก็ปิดไป ครั้งนี้เขาก็จะเป็นกิจกรรมของเขานะครับ ก็คือกิจกรรมจะ เก็บค่าประสบการณ์ให้ได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็จะได้มาเล่นฟรีๆหนึ่งวันนะครับ <coughs> ก็ใครที่มีพรีเมียมอยู่แล้วก็ลองเอาคันนี้ไปเก็บตังค์ดูฮะก็เก็บตังค์น่าจะได้ดีพอสมควรอะเนาะ ใช่ฮะกระสุนก็ผมจะใส่เป็นกระสุนธรรมดาหมดเลยนะครับว่าเป็นรถเก็บตังค์ก็ของแต่งก็จะมีตามนี้ครับเหมือนรถถังกลางทั่วไป ซึ่งถ้ามาใหม่ๆนั้นเอ่อทหารจะไม่มีนะฮะต้องมานั่งเกณฑ์เอาใหม่ ผมเกณฑ์เอาที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ ซึ่งคุณภาพของปืนนั้นถ้า เทียบแล้วกับรถถังกลางก็อาจจะน้อยกว่า เอ็ม เอ็กซ์ ซี ดี ซี หน่อยนึงนะครับ เพราะว่า ปืน ซี ดี ซี เนี่ยจะใช้ของ เอฟ ซี เอ็ม นะฮะ เจ้าของนี้จะเป็นของปืน tier เจ็ด แต่ ซี ดี ซี เป็นปืน tier แปด ซึ่ง คันนี้ก็สามารถยิงหน้าของ ไอ เอส สาม เข้าได้สบายๆนะฮะ โดยไม่ต้องใช้ลูกทองนะครับ ก็ผมคาดว่าเขาน่าจะเปิดขายอีกทีหนึ่งอะเนาะ เขาเลยเอารถมาให้ลงกิจกรรมแบบให้ลองเล่นดูอะไรประมาณเนี้ยว่ามันดีแค่ไหน เพราะว่าออกมาแรกๆนี่อาจจะไม่ค่อยมีคนซื้อเท่าไหร่นะพอลองเล่นดูอาจจะติดใจแล้วซื้อเก็บไว้ก็ได้นะฮะ อันนี้ส่วนตัวผมคิดอย่างนั้นนะ เดี๋ยวจะไปทดสอบให้ดูว่ามัน สมรรถนะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวไว้ พบกันในเกมแล้วกันนะครับ โอเคครับ ครับแล้วก็มาอยู่ในเกมแล้วนะครับ ในด่านเอ่อ ด่านเมืองนะครับ เป็นการรบแบบปกตินะครับ ผมจะทำความไวขึ้นเขาเป็นอันดับแรกนะฮะด่านแบบนี้ มันอาจจะไม่ไวเท่า ซี ดี ซี นะฮะ แต่ว่ามันก็คล่องตัวพอสมควร แล้วก็มันก็มีมุมกดที่ใช้ได้เลยเดี๋ยวคันนี้ ผมว่าเราแย่เพราะว่ามันปิดรถ ข้างหน้าข้างหลังเลย โดนไหลตูดอีกน่าอารมณ์เสียมาก ตกอยู่ในดงตีน ช่วยกันด้วย <laughs> ยังโดนอ่ะ เมื่อกี้ไม่คิดว่าจะโดนนะ เฮ้ย <laughs> ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง ผมจะอยู่เอ่อแน่กว่าตัวเพื่อนนะครับเพราะจะได้ยิงเพื่อนก่อน เราได้ทำ damage สองครั้งบวกกับของเพื่อนไปด้วยเราก็จะได้เปรียบนะ เพราะว่าเพื่อนอาจจะแลกเลือดให้เรา ผมจะลองยิง ไอ หก ให้ดูนะเพราะว่าว่ากระสุนมันเข้าเข้าเข้าง่าย คล้ายๆกับ ซี ดี ซี นะฮะ ผมจะพยายามหลอกล่อให้มันยิงนะครับ พยายามขยับขยับ มันฟาดละ ครับก็จบลงแล้วนะครับสำหรับดันเหมืองนะฮะเดี๋ยวเราไปดูรางวัลที่ได้กันดีกว่าครับก็จบแล้วครับสำหรับเอ่อ M สี่หก เค อาร์ นะฮะเอ่อเหรียญก็จะมีตามนี้นะฮะเหรียญ Master เนาะเหรียญใหญ่เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญ Master ที่เหลือก็เป็นเหรียญปกตินะฮะ อันนี้ damage ที่ทำไปทั้งหมดนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่าประสบการณ์ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ แล้วก็ กำไรจะอยู่ที่ เก้าหมื่น นะฮะ บวกพรีเมียมไปแล้วกำไรน่าจะอยู่ที่ เก้าหมื่น นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ลองก็ลองซะนะครับ เป็นภารกิจที่เก็บ ค่าประสบการณ์ให้ได้ หมื่นห้าพัน นะฮะ ก็จะได้มาขับเล่น หนึ่งวันนะ ใช่ฮะ น่าจะหนึ่งวัน ก็ได้มาหนึ่งวันก็สามารถใช้เก็บตังค์ได้ดีทีเดียวฮะ เล่นเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบ ของแต่งก็จะมีตามนี้เลยฮะ ตอนนี้ skill คนเขาไม่มีให้นะฮะ skill คนต้องมาใส่เอาเอง ต้องมาลงเกณฑ์ทหารเอาใหม่หมดเลยนะฮะ เออ เดี๋ยวไปดูก่อน <coughs> ก็เล่นคล่องตัวพอสมควรอะ ใช่ฮะ เหรียญ master ได้ตอนเล่นห้าตาเอง เล่นห้าตาได้เหรียญ master ละ ก็สมรรถนะของมันก็พอๆกับ Pershing ของจริงนะฮะ แต่ว่าถ้าจะให้ปืนนี่น่าจะเจาะน้อยกว่า ซี ดี ซี นะ แต่ว่าเรื่อง ลายเนี่ยก็ ยอมนะ ก็สวยดิ เดี๋ยวดูลายก่อนสิ ลายใส่ไม่ได้ด้วย ลายจะเป็นของลายเขาลายเดียวเลยนะฮะ โอเคนะครับ สำหรับ เอ่อ เดี๋ยวเราไว้แค่นี้เนาะ ก็เดี๋ยวไว้พบกันโอกาสหน้าครับ สำหรับใครที่ผ่านมาดูคลิปก็ฝากกดติดตามกดไลค์ก็ดีนะฮะ สำหรับใครที่อยากจะดูรถถังคันไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ถ้ามีหรือว่ามีรถถังหรือไม่มีก็จะบอกอีกทีนะครับ เดี๋ยวไว้จะพบกันคลิปต่อไปเนาะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมครับ